จะเกิดเมนูอะไร
Mamma.
จ๊ะ
Mamma.
แม่ไลฟ์สดอยู่ อะไรนะ
ทำงาน
อ๋อ หนูทำงานอยู่อย่าเสียงดังนะแม่ โอเคค่ะ เอ้า นึกว่ากระทะร้อนแล้ว เราจะทอดไข่ดาวก่อนนะทุกคน แล้วก็เมนูนี้นะคะ เราจะเป็นเมนูผัดกระเพรา ผัดกระเพราค่ะทุกคน มุมเดิมอีกแล้ว มุมเดิมอีกแล้วนะคะ เก็บชั่วโมงวนไป ทอดไข่ดาวกินกับผัดกระเพราค่ะ
ผัดพริกเผา
สวัสดีหนึ่งท่านนะคะที่เข้ามา มาทำกับข้าวด้วยกัน ผัดกระเพราหมู น้ำมันก็จะกระเด็นหน่อยนะคะ สองฟองค่ะ โอ้ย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 สุ่มเสี่ยงมากเลยกับการทอดไข่ สวัสดีสี่ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มา เดี๋ยวทอดไข่เสร็จแล้วจะพาทำเมนูนี้นะคะ เตรียมไว้แล้ว วันนี้อยากใส่ปาปริกา พริกหยวก ทอดไข่ให้เด็กๆก่อนนะคะ เด็กใหญ่เด็กโต เด็กใหญ่เด็กโตก็กินทอดไข่ ไข่ดาว ไม่ใช่ไข่เจียวนะจ๊ะ
ไข่ดาว
ใช่ กินกับข้าวนะลูก หนูชอบใช่ไหมคะ โอ้วาดอะไรเนี่ย
วาดรถ
อ๋อวาดรถเหรอคะ เก่งมากเลย สวัสดีนะคะ ทุกคนที่แวะเข้ามาในระหว่างทอดไข่ <laughs> แม่ทำการเมนูนะคะ เมนูผัดกะเพรานะคะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ มาดูลูกสาวทำอะไร ลูกสาวทำอะไรคะ โอ้โห โชว์ฝีมือสิคะ นี่สวย
Mamma,
จ้ะ
jag tror jag vill sätta på väggen.
อืม
Alla många grejer.
อืม สวัสดีทุกท่านนะคะ
Mamma mia pepparna.
ดูดูฝีมือน้อง ดูฝีมือน้องจัสมินค่ะทุกคน สวยไหมคะ น้องจัสมินสี่ขวบ
สวย
หนูก็ทำอย่างนี้
หนูสี่ขวบแล้
นี่หนูเปลี่ยนรูปใหม่หนูก็ทำอย่างนี้ด้วยแล้วก็สามตัวต่อกัน
ว ไม่
ไม่ได้ทำทางนี้ด้วย
ไม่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 
ไม่ได้มันต้องวาดเต็มก่อนนะคะลูก ถ้าหนูวาดไม่เป็นหนูจะเอาอันใหม่ไม่ได้จ้ะ โอเคไหมคะ
อื มอืม
หนูต้องใช้กระดาษให้เป็น หนูจะใช้ทิ้งใช้ขว้างไม่ได้
หนูอยากเอาอันนี้มากหนูเอาอันนี้แล้วแบบนี้
จ้ะ ได้เลยค่ะ
แบบนี้
ได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์ด้วย ดูน้องโชว์นี่ เดี๋ยวแม่ทอดไข่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทำกับข้าวอะไร อ่า
Jag måste göra mycket pigga.
อืม
Hej. Oh.
สวัสดี ยี่สิบสาม ท่านเลยนะคะ ดูน้องจัสมินทำ อันนี้เป็นแมงตับเต่า แมงเต่าทองใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ มันเป็นสีแดง เขาเรียกว่าแมลงเต่าทอง
สีแดง
ใช่ค่ะ หนูก็ระบายสีด้วย
ไม่ใช่อันนี้ไม่กระพริกอ่ะ
เออมีกระพีกาค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะโอ้คนมาดูหนู
อันนี้
ยี่สิบสาม คนเลย เยอะมาก
อ้าว
อย่าร้องค่ะ
ลืมตา
วาดต่อดีกว่าค่ะ
Mamma,
จ้า
men jag är färdig.
สวัสดี ยี่สิบหก ท่านเลยนะคะ โอ้โห มาดูพี่จัสมินจะวาดเครื่องบินนะคะทีนี้ ปริพลอน
เหมือนกันนะที่เราไปมา
ใช่ที่เราไปดูที่ไทยแลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่
อือฮึ
และหนูกลีนะ
หนูกรีน่าทำไมอ่ะ
คิดว่าหนูอยากเอาผับบามา
อ๋อฮะหนูเอาผับป้ามาหนูก็เลยกรีน่าใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เอาวาดต่อไปนะคะท่านผู้ชม น้องวาดต่อแล้วแม่จะพามาดูการทำอาหารนะคะ อันดับแรกต้องใส่อันนี้นะคะ กระเทียม กระเทียมที่โขลกเสร็จแล้ว เจียวให้หอมเลยนะคะ เสียงเด็กน้อยร้องอะไรนะ เจียวให้หอมแบบนี้เลยนะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูลงไป หมูที่หั่นไว้นะคะ ใส่ลงไป หอมยั่วมาก ในระหว่างหมูสุกนะคะ ก็มาดูน้องจัสมินวาดเครื่องบินใช่ไหมคะ เสร็จหรือยัง โชว์หน่อยสิ ว้าว สวยงาม โอ้โห
เหงา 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 สวยอ่ะมามันสวย
ใช่ค่ะ สวยมากเลย
แม่
ให้โชว์ให้ท่านผู้ชมดู มีคนมาดูหนูวาดเยอะเลย
แม่หนูเสร็จแล้วนะ
โอเคค่ะ เปลี่ยนอันใหม่สิลูก เปลี่ยนอันเนี้ย อ๋อแอปแรกสิว่าแอปแรกก็ได้
มาม่า
โอ้โห
Mamma, det finns många den.
แล้วก็ถอด ถอดออก
Så många.
โอเค ลองเปลี่ยนใหม่สิ อุ้ยมันเป็นรูปคนเหรอ หมุนดูซิว่าจะวาดอะไร
ไม่อยากจะไม่ว่าลูกคน
เดี๋ยวแม่เอาอันใหม่ให้มันเยอะมากเลย แม่หนูเลือกได้เลยนะคะ แต่อย่าให้จูลีนนะ จิตตา มาอะไรจูลีนอ่ะ จิตตา
น่ะ
มา มาอะไรคะคนนี้คะ มาอะไรคะ ดูพี่วาดสิสวยไหมคะ ว้าว ให้น้องดูหน่อยลูก
อะคง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร พี่วาดใหม่ สวัสดีทุกคนนะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ กระเพราสวีเดน ก็เป็นการเสร็จนะคะ พร้อมทานเลย ปิดไฟได้
มา
จ้า เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาพร้อมทานพร้อมเสิร์ฟ
Mama, Mama.
อืมโอเคค่ะ
สวย
ผัดกระเพรา
นี่
วันนี้ใส่ผักด้วย
พ่อ
ที่จริงก็จะมีแต่กะเพราแต่เราอยากใส่ปาปริก้านะคะ อืม โอเค ดูเด็กๆทำอะไรกัน
เจ็บ
อืม เอาวาดโชว์ค่ะ
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
What?
เจ็บเจ็บ
เอามาสแกปสแกป
มันขยะขยะคิดว่าขยะคิดว่าสแกล
แซ่บ
Mama.
ว้าว อันนี้คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ
Sunan.
อ๋อ พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ โอ้โห สวยงาม อือฮึน้องจุลินทำอะไรคะ
Doctor. Doctor. Pencil.
เปลี่ยนสีเหลือง
น้องจูลีอยากเอาสีเหลือง
นั่งลงดีๆค่ะ อืม อืม อืมสวย นะจูลี่
มามามาไม่ไม่มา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 
ลงค่ะ นั่งข้างล่างค่ะ
O O T
โชว์ท่านผู้ชมหน่อยหน่อยว่า
G O E O O T E
ท่านผู้ชมดูนะคะว่าน้องจูลีนเออไม่ใช่ น้องจัสมินวาดอะไร เขียนตัวอะไร
ดู
เขียนตัวอได้ไหมคะ
อ
ใช่ค่ะ
อ
อ
อ
<laughs>
แบบ ไม่ได้ แบบ แบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ จูลินนั่งลงค่ะ sitta sitta
แบบแบบ
นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ บลอ
อ
ย่อ
จู
อเบียเพีย เอ็กซ์โฮโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่เหรอ
I O E and ตัว E
เอี
E
อี
เดี๋ยว
เอี มาม่า so
อืม อืม
ปะโอ Was was so that
ดูกิจกรรม
โอว่า
วันหยุดของเด็กๆ
Mama. อ Mama.
มามา
เออ
มามา
โอ้ยาก
อยากตา
แม่จะทำการกินข้าวนะคะค่อยทำกับข้าว
ตาบา ฮ่าฮ่า เออ มามาจูลิน
จูลีนกราบดีๆสิ
ไม่พี่หรอก อ๋อ
อืมกับข้าวอร่อยน่าอร่อยไหมคะทุกคน
ว้าวปลาเด้อปลาเด้อ
ผัดกระเพราค่ะผัดกระเพรา
ปลาปลา ปลา
ปาดปาดปาด
ปลาปลาปลา
มา มาดูแม่กัน
ปลา ปลา
กินไหม
มามา
จ้ะ
มามา
ฮะ
ปลา มามา
อีหยัง
ปลา
ปลาอีหยังคะ
น้องจูลินบอกปลา กินน้องอยากกินปลา
อืม ชื่นใจ
เต้น เต้น
อืม
แน่ มามา
จ้ะ มาแอตตา
จอย
กินไหมคะ อืม น้องจูกินไหม เปล่าก่อน
อมปลา อ๋อมามา
จ้ะ อืมเปล่าก่อน
จูลิน อ้าว
ว้าวอาจูอ่ะ จูเอิบน้ำมือ อืม
แม่หนูทำได้
จ้ะ
แม่แม่
น้องจูอยากกินด้วยแล้ว
ทำ ลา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  X
อืม
X ลา
กินก่อน
ลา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 
ฝรั่งหน่อยอยากกินน้ำโอ้ยสภาพอีเมก็บ่หาย ทุกคนดู
Apple
กะเพรา ปาปริก้าช่ำๆ
Apple E Apple
อืม
แม่หนูเอากระต่ายได้ไหม
กระต่ายละลูก
Mamma.
เมีย
Mm.
อ๋อแซ่บละเธอ เดี๋ยวแม่เอาให้ เอาสีเหลืองเนี่ยเหรอคะ
อี ตัน
อืมจบแม่ทอดหลายลูกอยู่เสิร์ฟท่านผู้ชม อืม อืม
วะ มาให้น้องทำไม
น้องหิว
อ๋อ
คำใหญ่มาก
จูลีตาลา อืม Måste lita. Jag litar på dig. Oj, fel håll.
อืม อากาศครึมๆสองพี่น้องนี้ทำอะไร มาทานด้วยกันทุกคน
Mamma.
แซ่บมาก
Mamma.
จ้ะ
Mamma.
จ้ะ
Regnbågeskor för mamma.
อืม
Tomten söpa för dig. Men jag måste vänta. Pip, pip, pip. <laughs> It's good. Jag litar katt. Nej, nej.
ขออนุญาตทานต่อบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะ